สวัสดีครับทหารทุกท่านนะครับกับ Special Force 2 Thailand นะครับวันนี้ผมเซอร์เล็กเหมือนเดิมนะครับตามที่ขอไว้ แม่งไลค์ไม่ถึงด้วย 20 <laughs> ช่างมันเชียบ วันนี้ด่าน mission ตรงนี้นะครับผมจะมาสอนการปาระเบิดมีประมาณ5จุดด้วยกันนะครับ เริ่มเลยครับจุดที่1ครับ จุดที่1เราจะปาตรงนี้ไปยังระเบียงนะครับ สังเกตนะครับมาถึงแล้วครับวิ่งครับ เฮ้ยเพื่อนบอกยิดเข้สไนส่องระเบียงว่ะมานี้เลยครับปุ๊บ เดี๋ยวพี่จัดให้บอกเลยนะครับเดี๋ยวบอกเพื่อนแป๊บนะครับบอกกระโดดปาเลยครับตรงนี้ครับ ระเบิดจะมาตกตรง บนท่อบน ถัง200 ลิตรเลยครับประมาณนี้ครับ เล็งตรงนี้ครับ แล้วก็นั่งลงแล้วก็กระโดดปาครับ ตรงนี้ครับรับรองครับ เน่าครับ จุดที่2นะครับ มาเลยครับ ตรงที่ บ่อน้ำที่มีถังกระสีนะครับ ผมจะนั่งตรงนี้มาถึงได้นั่งตรงนี้ครับรับรองไม่เห็นครับศัตรูไม่เห็นตรงนั้นแน่นอน มาถึงก็เล็งที่กระจกรถเลยครับ ไม่ต้องปาไม่ต้องกระโดดปานะครับ ประมาณนี้ดูจากเสาครับมานี้ ปาไปครับปุ๊บ ระเบิดจากกระดอนจาก ไอ้ บ้านระเบียงหาอะไรไม่รู้นะครับลงมาถึง สายหาคู่แล้วครับโอเคครับต่อไปนะครับ ให้ไวนะครับไม่เยอะครับนี่ครับดูครับรัศมีระเบิดตกตรงนี้ครับ ชิบหายบอกเฮ้ยมึงปาได้ไงวะศาสตร์อย่างเงี้ยครับ <laughs> แล้วเราคือตอนนี้เราเป็นตำรวจใช่ไหม แล้ว เพื่อนบอกเฮ้ยมันซุ่มอยู่ วาง B วาง A หลังรถทอมบี้เราก็บอกเลยแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บนึงชักระเบิดมาครับนั่งลงตรงนี้ เล็งตรงที่มุมครับตรงนี้มุมตรงนี้ครับแล้วก็ให้กระโดดปานั่งแล้วกระโดดปานะครับปุ๊บ
วางระเบิดไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยคีย์บอร์ดกู ต้องซื้อใหม่ต้องซื้อใหม่อย่างงี้ต้องซื้อใหม่แล้ว ทำเรื่องเบิกเมียแม่งเลยพบทบ
วางระเบิดไปแล้ว
<coughs> ระเบิดจะ ตกปุ๊บระเบิดทันทีนะครับรับรองครับมันไม่ทันได้ตั้งไปวิ่งอะไรแล้วครับ จิตสัมผัสก็จิตสัมผัสพี่ริวบอกจะไม่ยุ่งเลยครับนี่อีกรอบหนึ่งครับในตรงนี้ให้นั่งลงนะครับแล้วก็กระโดดปาครับ รอดพอดีเป๊ะลงไปปุ๊บคือระเบิดจะ4 วิ ฮะ ต่อไปครับเราจะปามาตรงนี้มั่งนะ คือแบบเวลาบุกใช่ปะ มันชอบอยู่ตรงนี้ มันชอบขึ้นตรงนี้ แบบเราคือแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ คือปุ๊บนั่งลงนะครับตรงนี้จุดดำๆตรงนี้นะนี่นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ปุ๊บ เล็งไปที่ขอบเสา ที่โผล่มา อันที่4นะครับให้กระโดดปา
วางระเบิดไปแล้ว
ปุ๊บระเบิดจากกระดอน ตกตรงนั้นพอดีเลย บอกเชี่ยอะไรวะสัตว์ มาได้ไงว่าระเบิดอย่างเงี้ยงงเลยครับ <laughs> บอกผมนี่ ยืนเลยครับบอกอย่างเงี้ยครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง <coughs> ต่อไปนะครับ จุดนี้นะครับ เราวิ่งมาจุดนี้ยังไงระเบิดไม่ทันเพื่อนบอก อยู่ลึกนะครับอยู่ข้างในลึกๆนั่นเราบอกมาตรงนี้เลยเราวิ่งมาตรงนี้ เล็งเลยครับตรงที่นี่ชิดครับ ชิดไปเลย กระโดดปา
วางระเบิดไปแล้ว